เฮ้ยวันนี้เอมีเรื่องจะมาเมาส์แหละบังเอิญไปเจอคลิปของคุณยายคนหนึ่งอายุตั้ง เจ็ดสิบสาม แล้ว แต่หน้าคุณยายคือตึงมาก เฮ้ยมันมหัศจรรย์ไปเลยนะคะถ้าดูผิวคุณยายตอนแรกที่แบบเหี่ยวหนักมากก็ เจ็ดสิบสาม แล้วอะแต่พอใช้ครีมตัวเนี้ยคุณยายหน้าแบบตึงเป๊ะมาก เหมือนเราไปฉีดโบท็อกมาเลยอะเราก็ตามสิจ๊ะเพราะว่าเอเนี่ยกำลังตามหาครีมตัวหนึ่งอยู่ เพราะว่าเอาจริงนะอายุ สามสิบ up เนี่ยสามสิบห้า แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแห้งมากริ้วรอยเริ่มมาตีนกาเริ่มมาแล้วจ้าพวกฝ้ากระเนี่ยมันก็เริ่มเข้มขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเอต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหามากหนักอกหนักใจมากเพราะว่าใช้ครีมตัวไหนก็ไม่ถูกกับผิวสักทีนะคะ อยากได้ที่มันแบบว่าคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวแล้วก็ต้องอ่อนโยนด้วยนะคะ เอก็เลยลองจ้าตามคุณยายเลย คือหมายความว่าแบบเอไปซื้อครีมตัวที่คุณยายใช้นะคะ แล้วก็ลองใช้มาพักหนึ่งแล้ววันนี้เลยอยากจะเอามาเมาเช่นกันนะคะ ตัวนี้เลย Perfect Cream หรือเรียกว่าครีมคุณยายสูตรพิเศษก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ตั้งแต่กล่องคือพรีเมียมมากดูนะคะ ดูกระปุกของเขาทำมาอย่างดีเลย และที่สำคัญเป็นครีมที่แบบว่าเฮ้ยมันดูแลผิวได้ดีจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนื้อครีมอ่ามาดูข้างในกันดีกว่า
ความพิเศษเนี่ยเนื้อครีมของเขาจะเป็นครีมคริสตัลนะ ซึ่งจะซึมไวแล้วก็บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าค่ะ และยังมีส่วนผสมของสเต็มเซลล์ถึง สาม ชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ข้าวญี่ปุ่น ดอกบัวญี่ปุ่น เป็นการนำครีมที่ขายดีมารวมกันในกระปุกเดียวนั่นเองค่ะ นั่นคือครีมคุณยายออนซอน ครีมพรีเมียมครีม และครีม เอช ทู โอ
เอใช้ตัวเดียวเลยค่ะ เช้าเย็นคือมันสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องไปหาอะไรหลายตัวมาใช้ร่วมกันนะคะ ตัวเดียวจบกระปุกเดียวจบรู้เรื่องเลยนะคะ ครีมตัวนี้มันดังมาได้เพราะว่าผิวหน้าคุณยายเลยอะ่ะคือผิวหน้าคุณยายมันเด้งจริง คือมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วตึงกระชับขึ้นแบบหนักมาก เอนะอยากเป็นเหมือนคุณยายค่ะ เพราะว่าเราอ่ะอยากดูแลผิวให้อ่อนกว่าวัยอยู่แล้วนะคะ และครีมตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ คือมันเหมาะมากในการแบบว่าเอาไปดูแลผิวอะต้องบอกเลยคลิปคุณยายก็สามล้านวิวไปแล้วอะทะลุสามล้านมันบ้ามากนะคะ แต่เมื่อว่าของเขาใช้ดีจริงเนี่ยวันนี้เอเลยอยากเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะเกี่ยวกับครีมคุณยายตัวนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะดังขนาดนี้นะคะ แต่พอเห็นยอดเขาอะส่งวันต่อวันคือแบบเยอะมาก เราถึงรู้ไงว่าเฮ้ยคนเขาใช้กันเยอะขนาดนี้จริง ๆนะคะ เราก็ยิ่งมั่นใจไปเลยค่ะโอ้โหคุณภาพไม่ต้องพูดถึงแซงราคาไปไกลมากหนึ่งกระปุก สามสิบ กรัมแบบนี้นะคะ ใช้ได้นานด้วยแค่ หกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเขามีโปรนะคะเหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาท ใครโอนนะส่งฟรีไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็มีนะ แต่บวกเพิ่มแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองไม่ได้แพงเลยนะคะ โปรอีกหนึ่งชั้นยังไม่พอนะเขามีของแถมด้วยเมื่อซื้ออันนี้หนึ่งกระปุกแถมฟรีนี่เลยค่ะ สบู่น้ำผึ้งมะนาวให้ฟรีอีกหนึ่งก้อนเลย ไว้ใจเลยค่ะ เพราะว่าครบจบในกระปุกเดียวจริงๆ